สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยและก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน เงินนะเพิ่นน้องเพนเน่เพิ่นดีใจ เอ๊ะเพิ่นได้อ่านหนังสือ เอออ่านหนังสือนะลูกนะ เออดีใจเลยลูกจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเห็นนะเห็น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 เอ้ยเบิ่งเพิ่นนะทุกคน เพิ่นดีใจ หาแต่นอนตื่น เอานมให้กินก็บ่กิน เออหนูจะดูเอิกอักกับลูกอ่ะดูเลยลูกดูเอิกอักนะ ดูเพื่อนนะ ดูเอิกอักเอิกอัก เออ เอาไม่หยังล่ะอ่ะดูเลยดูเลยลูกดูเลยดูเลย ดูเลยไม่ไม่ว่าหรอกดูเลยลูก คนสวย ดูเอิกอักนะลูกนะ ดูเด็กนะ อ่านให้แม่ฟังด้วยนะ เออนั่นนั่นนั่นเฮ้ยเพิ่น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 ทุกคน เฮ้ยผมสีปางงาง เออหาแต่อันออกออกจากอูนี่ค่ะทุกคนเพิ่งตื่น เออเออมาให้แม่ดูด้วยแล้วมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยเลยลูกแล้ว ให้ท่านผู้ชมดูด้วยแล้ว น้องเพนเน่เพิ่งนอนตื่นค่ะ นอนตื่นกับมาพ้อกันเลยเนาะค่ะทุกคน เอาหันหน้ามาทางพี่แม่ลูก เป็นเอ้ยลูก ไหนให้ดูด้วยสิหนูดูอะไร ให้ดูด้วยหน่อย เออให้แม่ดูด้วยหน่อยให้ท่านผู้ชมดูด้วยหน่อยเร็วฮะ ให้ท่านผู้ชมดูด้วยหน่อย หืม เออให้ดูด้วยหน่อยนี่ ไหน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 หืม หืม เออเห็นเห็นเห็น เออ เห็นเห็น เอออ่ะเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อยแล้วอ่ะเจจีจีแล้วจีจีจี หืม ไม่ยังถูขายังใส่บานนี่ เฮินเฮิน ยังล่ะ ฮะ อ่ะเปิดเปิดดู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 เด็กดูเด็กดูเด็กเร็ว เออ อ่ะเปิดเปิดให้แม่ดูหน่อยอ่ะเปิดมาเปิด เปิดแล้ว หืม สิสุดที่โอ้โอ้แต่ขาสิบ่เบลินสิบ่บาดซะบ่ลูก ฮะนั่นเออเออจ้าจ้าจ้าแล้ว เอออ่ะเปิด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  โอ้ยทุกคน เออจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเออ ขาเป็นอะไรลูกนะ อืม เอาเอาขวดนมสิตก โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะน้ำยากับน้ำมาฝากไว้สำหรับก่อนเนาะค่ะ น้ำยาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับน้ำยาและกับน้องเพนเน่เนาะค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย